สวัสดีจ้าพี่น้องมาออมหมกหอยนาแซ่บๆนะแม่มิลาจ้าแม่มิลาพาออมหอยนา แซ่บๆเนาะจ้ะเนาะหวานๆเนาะจ้ะเนาะใส่ผักหลายๆอย่างจ้ะแม่มิลาก็สิใส่ผัก อีเลิศผักกะแยงผักอีตูเนาะจ้ะเนาะผักชีลาวกับผักต้นหอมเนาะจ้ะพี่น้องมาออมใส่ย่านางแซ่บๆกันจ้ะพี่น้อง แม่มิลาก็ตำพริกกระเทียมใส่เนาะจ้ะเนาะใบมะกรูดตะไคร้เนาะจ้ะมาปรุงกันจ้ะ ใส่เกลือเนาะจ้ะ ใส่ผงชูรส ใส่หน่อยแซ่บหน่อย <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่ยานางผงเด้อจ้ะแม่มิลาสิแกงใส่ยานางผงเนาะจ้ะเนาะมันค่อยแซ่บแม่นเฮาสิแกงบักหอยจูบคือกันเนาะจ้ะเนาะเฮาสิใส่น้ำยานางอยู่แล้วเนาะจ้ะ นี่นะจ้ะ สูตรยานางเข้มข้นแม่มิลาอยู่อันคลิปล่างๆเด้อจ้ะพี่พี่น้องยายเฮ็ดไว้หลายๆคลิปแล้วจ้ะยายใส่ นี่ล่ะจ้ะ มันมีข้าวเบียร์แล้วเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิเติมแต่น้ำไปจ้ะ ตั้งให้เดือดยายก็สิเอาหอยลงเนาะจ้ะเนาะ ใส่ยานางส่ำนี้ก็เข้มข้นแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าไปจ้ะ คนเรื่อยๆจ้ะเพราะว่าย่านางเขามีข้าวเบียร์แล้วเนาะจ้ะเนาะอย่ามันติดก้นหม้อจ้ะ พอมันเดือดเขาก็เอาหอยลงเนาะจ้ะ แม่มิลาล้างสะอาดแล้วจ้ะต่อยก้น บักหอยนานี่มันสิหวานเนาะพี่น้อง แม่มิลาซื้อมาห้าโลจ้ะโลละร้อยสามสิบบาทที่ตลาดบ้านห้วยเดื่อหนองบัวลำภูนะจ๊ะเนาะตลาดนี่เป็นตลาดกลางป่านะจ๊ะมันจะมีอาหารป่าเฮาหลายๆมีน้องงัวตลอดเวลาเนาะจ้ะเนาะมีพวกอาหารป่าๆล่ะจ้ะแม่มิลาก็จะไปทุกวันเนาะจ้ะเนาะไปกลับประมาณห้าสิบ โลนี่แหละจ้ะ ไปกลับและไปทุกวันพร้อมเพราะว่ามีแต่อาหารบ้านเฮาอาหาร เมนูแซ่บๆของป่าๆเนาะจ้ะเนาะแม่มิลาก็สิมักแบบนี้เนาะจ้ะ ใส่ผักหอมผักชีกันจ้าใส่ผักกระแยงเนาะจ้ะเนาะ แซ่บๆผักอีเลิศยายก็สิบ่ใส่เบิดดอกจ้ะเพราะว่ามันหลายเนาะบ้านยายปลูกหลาย ปลูกบ่หลายแต่มันแพงนะจ้ะพี่น้องผักอีเลิศนี่ หอยนานี่เฮานึ่งกินกับน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะแซ่บๆ สุกแล้วจ้าหม้อเดือดปุดๆมาแซ่บๆนะแม่มิลาจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้าที่เข้ามาชมแม่มิลาพาออมหอยนาแซ่บๆนะจ้ะเนาะอย่านางน้ำข้นๆเด้อจ้ะคลิปอย่านางยายทำไว้อยู่อั่น คลิปล่างเนาะจ้ะเนาะยายทำสูตรอย่านางผงสูตรเข้มข้น สำหรับของฝากเนาะจ้ะเนาะแม่มิลาพาทำแซ่บๆ อั่น อย่านางผงเวลาเฮาแกงอ่อมอันใดเฮาใส่จั่งซี้มันสิแซ่บเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะที่เข้ามาชมแม่มิลาพาออมหอยสำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า